เมามอย เก้า เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ยกนิ้วให้สมมิน พีชญาไปเลย ที่ได้ขึ้นแท่นนางเอกอินเตอร์เต็มตัวแล้ว หลังถูกทาบให้เป็นนางเอกหนังสยองขวัญของจีน ตอนนี้ชีเลยต้องเร่งเรียนภาษากับครูหว่าหวาไชน่าดอลแบบเต็มสตรีม โดยสาวมินมีกำหนดเหินฟ้าไปจีนต้นเดือนกันยายนและปักหลักถ่ายทำเป็นเวลา 1 เดือน ก่อนออกฉายในแดนมังกรกว่า 5,000 โรงในปีหน้า แฟนคลับช่วยส่งกำลังใจให้เธอด้วยก็แล้วกัน
เป็นกำลังใจนะ
ทำเอาชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กดีใจกันเป็นแถวเมื่อคุณแม่หนิง ปณิตาโพสต์ข้อความว่าเร็วๆนี้คู่พ่อแม่เป้ย ปานวาดและคุณสามีจะได้เลี้ยงลูก2คนแล้วทำเอาสาวเป้ยงานเข้ารีบออกมาแก้ข่าวด่วนว่ายังไม่ท้องแน่นอน แต่กำลังโด๊ปเพื่อบำรุงร่างกายเตรียมพร้อม แต่จะมีข่าวดีให้ได้เฮเมื่อไหร่ รับรองชาวซอย9ได้รู้ก่อนใครค่ะ
Fighting
เว็บไซต์ 9entertain.tv มีเรื่องให้สาวๆต้องอิจฉา เมื่อไฮโซสาวปารีส ฮิลตันวัย 34 ปี เผยกับนิตยสาร New You ว่า เธอไม่เคยทำศัลยกรรมความงามเลยสักครั้งในชีวิต แม้กระทั่งโบท็อกซ์ลดริ้วรอย เหตุเพราะคุณหมอบอกว่าผิวเธอนั้นดีเข้าขั้น perfect อยู่แล้วล่ะค่ะ
เฮ้ยแบบ
สร้างความฮือฮาให้กับชาวลอนดอนไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อพิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซลอนดอน ได้นำหุ่นขี้ผึ้งของดาราเรียลิตี้หุ่นสะบึม คิม คาร์เดเชียนในอิริยาบถกำลังถ่ายเซลฟี่ ยืนเคียงข้างกับหุ่นขี้ผึ้งของสามีแคนเยเวส ไปจัดแสดงตามสถานที่สำคัญ จนหลายคนก็อดไม่ได้ที่จะแวะแชะภาพกับคู่รักจอมเวอร์ เหมือนไม่เหมือนดูกันต่อได้ที่ Nine Entertain Application ค่ะ
จริงเด็ก